สวัสดีครับพบกับผมครับสายชนจาก Factory Gear Thailand วันนี้ผมมาเอาใจสายช่างนะครับที่กำลังมองหาประแจหรือเลือกซื้อประแจนะครับว่าจะซื้อประแจแบบไหนดีรุ่นไหนดีนะครับวันนี้ผมมีมาให้ตัดสินใจอยู่ 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกนั่นก็คือประแจเลื่อนจาก bahco นะครับซึ่งทุกท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเครื่องมือในลักษณะนี้นะครับกับอีกหนึ่งตัวที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบ แล้วก็ยังไม่รู้ฟังก์ชันการใช้งานนั่นคือประแจคีมจาก Knipex นั่นเอง วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้เห็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนของอุปกรณ์ 2 รุ่นนี้นะครับก่อนอื่นเลยทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์จนถึงอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทีมงาน Factory Gear ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นเรามาดูที่ดีไซน์การออกแบบของอุปกรณ์ทั้ง2ตัวนะครับในส่วนของตัวประแจเลื่อน bahco นะครับก็จะเป็นลักษณะประแจขาเดี่ยวนะครับแล้วก็วิธีการออกแบบปรับการใช้งานใช้ลักษณะการหมุนตัวหนอนหรือว่าตัวเกลียวบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อให้ได้ตามขนาด หัวน็อตหรือชิ้นงานที่เราต้องการขันนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นผิว แบบรมดำนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของตัวประแจคีมของ Knipex ก็ออกแบบมาเป็นลักษณะเป็นประแจ2ขานะครับแล้วก็มีการออกแบบการปรับการใช้งานโดยวิธีการกดปุ่มบริเวณนี้นะครับเพื่อให้ได้ตามขนาดน็อตที่ต้องการนั่นเองแล้วก็ในส่วนของตัวผิวก็ผ่านการชุบโคมนะครับแล้วก็ด้ามเป็นลักษณะพลาสติก hot dip นั่นเองครับ หลังจากที่เราได้ดูเรื่องดีไซน์การออกแบบของประแจทั้ง2รุ่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเทียบจุดต่อจุดนะครับเป็นจุดย่อยๆเพื่อชี้ให้เห็นความแตกต่างของอุปกรณ์ทั้ง2ตัวนะครับ ในส่วนของประแจเลื่อน bahco ที่อยู่ในมือผมนะครับตัวนี้เป็นประแจเลื่อนขนาด 10 นิ้วนะครับหรือความยาวทั้งตัวอยู่ที่ 250 มิลลิเมตรนะครับซึ่งจุดแรกที่จะชี้ให้เห็นเลยนั่นคือในส่วนของขีดความสามารถในการจับน็อตนะครับประแจเลื่อน 10 นิ้วของ bahco ตัวนี้นะครับสามารถจับน็อตสูงสุดได้ที่ 30 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อ เรานำมาเปรียบเทียบกับ Knipex แน่นอนครับเราก็ต้องใช้ความยาวตัวที่เท่ากันนะครับตัวนี้เป็นโมเดล 8603250 นะครับเป็นความยาวที่ 10 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ มีขีดความสามารถในการจับน็อตเนี่ยครับสูงสุดถึง 52 มิลลิเมตรนะครับอันนี้คือจุดเปรียบเทียบจุดแรกเลยนะครับว่าประแจคีมของ Knipex มีขีดความสามารถในการจับน็อตที่กว้างกว่าประแจเลื่อนของ bahco นั่นเองครับสำหรับจุดเปรียบเทียบจุดที่2นะครับนั่นคือในส่วนของการปรับขนาดความเร็วของปากของประแจทั้ง2รุ่นนะครับประแจเลื่อนของ bahco นะครับถ้าเราต้องการใช้งาน กับน็อต ในขนาดต่างๆใช้วิธีการหมุนปรับนะครับก็จะต้องใช้เวลา สักนิดหนึ่งนะครับ แต่เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับประแจคีมของ Knipex นะครับ วิธีการปรับขนาดได้รวดเร็วกว่านั่นก็คือกดปุ่มแล้วก็สไลด์ขึ้นลงตามขนาดน็อตที่เราต้องการนั่นเองนะครับอันนี้คือจุดเปรียบเทียบจุดที่2สำหรับจุดที่3นะครับที่ผมจะมาทำการเปรียบเทียบประแจทั้ง2ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือการนำประแจทั้ง2ตัวมาใช้งานจริงนะครับกับแท่นทดสอบสีแดงที่อยู่ตรงหน้านะครับ เอาตัวแรกก่อนละกันในส่วนของประแจเลื่อน bahco แน่นอนครับวิธีการใช้งานนะครับก็หมุนนะครับในส่วนของตัวหนอนตรงบริเวณนี้นะครับให้อ้าออกแล้วก็จับกับตัวน็อตที่เราต้องการจะขันนะครับปรับขนาดโดยการขันเข้านะครับ เราก็สามารถขันน็อตได้ตามปกติเลย แต่ในกรณีที่เราเจอพื้นที่แคบนะครับ หรือว่าขันแล้วไปชนอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ประแจเลื่อนเนี่ยเราต้องมีการยกออกนะครับ ยกออกลักษณะนี้บางทีต้องคลายตัวหนอนสักนิดนึงนะครับ แล้วก็นำมาใส่ใหม่นะครับ แล้วก็ขันก็จะใช้เวลา ในการขันพอสมควรเลยนะครับ นี่คือการใช้งานจริงนะ เมื่อเรามาเปรียบเทียบกับตัวประแจคีมของ Knipex นะครับ การปรับการใช้งานนะครับ กดปุ่มนะครับ แล้วก็วางปากคีมด้านบน แล้วก็สไลด์เข้าให้จับกับชิ้นงานนะครับในลักษณะนี้นะครับ โอเค เมื่อปรับขนาดได้ตามขนาดน็อตแล้ว เราก็สามารถขันการใช้งานได้เหมือนกับประแจเลื่อนนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าฟังก์ชันที่โดดเด่นมากๆนั่นก็คือ เราไม่ต้องยกออก เราเพียงอ้าขาคีมนะครับ แล้วก็กำใหม่ เราก็สามารถทำงานได้เร็วขึ้น เห็นไหมฮะ ฉะนั้นการใช้งานจริงก็สรุปว่าตัวประแจคีมของ Knipex ใช้งานได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่าประแจเลื่อนนั่นเองครับ สำหรับจุดที่4นะครับ ผมจะมาทำการเปรียบเทียบในส่วนของปากประแจทั้ง2รุ่นในการจับกับน็อตนะครับ ในส่วนของประแจเลื่อน bahco นะครับ เมื่อเรามีทำการปรับขนาดของปากให้เข้ากับตัวน็อตนะครับ เราจะใช้ลักษณะการหมุนนะครับตัวหนอนเพื่อ เพิ่มแรงบีบที่ตัวประแจแล้วใช้ลักษณะในการขันนะครับ เมื่อเราใช้งานนะครับ การขันเข้านะครับ แล้วเราต้องยกประแจออก นะครับ ก็จะเกิดช่องว่างระหว่างการขันระหว่างประแจกับตัวน็อตอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นสาเหตุหนึ่ง จะทำให้น็อตเกิดการสึกหรอนะครับ แล้วก็สูญเสียเหลี่ยมไปนั่นเองนะครับ เมื่อเรามาใช้ประแจคีมนะครับ ประแจคีมนะครับ เมื่อเราปรับขนาดได้ตามหัวน็อตเรียบร้อยนะครับ ด้วยการออกแบบ ครึ่งวงกลมตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นหลักการคานดีดคานงัด เป็นหลักการการทด แรงบีบ 10 เท่านะครับ บริเวณปากคีมนะครับ เมื่อออกแรงที่ตัวด้ามนั่นเอง จะทำให้เราจับกับน็อตได้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ลดช่องว่างของการขัน ระหว่างประแจกับตัวน็อตนะครับทำให้ลดรอยแล้วก็ลดการสูญเสียของตัวเหลี่ยมน็อตนั่นเองครับ เมื่อใช้ประแจคีม เมื่อเราเปรียบเทียบระหว่างประแจเลื่อนนะครับ กับประแจคีมที่มีขนาดความยาวตัวที่เท่ากันนะครับ เราจะสรุปได้ว่าตัวประแจคีมนะครับมีขีดความสามารถในการใช้งานที่สูงกว่าประแจเลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างในการใช้งานของตัวปากประแจนะครับ แล้วก็ลักษณะการใช้งานในการขันที่รวดเร็วกว่านะครับ จนถึงฟังก์ชันในการทดแรงกด 10 เท่านะครับ ที่ปากคีมที่กระทำกับตัวเหลี่ยมของน็อตนั่นเองครับ เพื่อทำให้น็อตไม่เกิดรอยนะครับสำหรับทุกท่านที่มองหาประแจดีๆติดกล่องเครื่องมือนะครับ ถ้าดูคลิปนี้จนจบผมว่าน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ อาจจะแชร์คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆของท่านช่วยดูเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ทุกท่านที่มีคำถามนะครับ มีคำข้อติชมนะครับ จนถึง รายละเอียดของตัวสินค้าที่เราได้แนะนำไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์นี้ได้เลย จนถึงอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทุกท่านไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกับทีมงาน Factory Gear เดี๋ยวยังไงวันนี้สายชนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ